ClashRoyale นะครับ เกมจะเล่นเพลินๆ ฝึกสติ ฝึกควบคุมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีสติ อาจจะมีอาการหัวร้อนได้ ตัวใหญ่ลงไปเลย
Stay sharp.
อืม อุ๊ย อื้อหือ ผิด ผมกดผิด กดไอ้ตัวม้า ไม่ใช่ตัวม้าสิเขาเรียกอะไร ตัวหมูป่า ผมเรียกชื่อไม่ถูก หายครับ อืม เขาเล่นเก่งนะเนี่ย
You're so dull.
เขาเสียนั้นไปแล้วครับ เสียไปแล้ว จัดเต็มแน่นอนงานนี้
Just sharpening my knife.
ต้องนักรบขึ้นไป
Duchess to you.
ถ้าปล่อยไว้นี่เราแย่ครับ เขาเล่นเก่งครับยอมรับ เราเข้าไม่ถึงไอ้ป้อมเขาเลย